ถ้ามหาหมีเรียนมาจริงๆแตกฉานพระไตรปิฎกจริงๆมหาหมีต้องเคยได้ยินได้ฟัง วิญญาณังอสรีรังวิญญาณังสัพพโตปพังวิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่มีสรีระ วิญญาณเป็นพลังงานเหมือนแสงสว่างและวิญญาณไม่เป็นตัวตน ถ้าเรียนมาหมีต้องเคยได้ยินคำนี้ แต่เนี่ยนั่งคู่กับอนันตชัย แถลงการ ต่อหน้า องค์รูปปั้นพระเจ้าอโศกมหาราช แล้วก็เกริ่นอนันตชัยเป็นคนเกริ่น ว่าเนี่ยตัวเองพูดต่อหน้า พระเจ้าอโศกมหาราช ถ้าพระวิญญาณท่านรับรู้ พูดได้ไงว่าท่านก็คงจะเป็นขวัญเป็นกำลังใจ หรือว่าคงจะโมทนายินดีที่กลุ่มนี้พยายามจะปกป้องพระศาสนา พูดกันโดยตรงเลยอนันตชัยก็ยังไม่รู้เรื่องเรื่องวิญญาณเลย และหมีที่อ้างว่าเรียนมา เยอะรู้มากรู้ถูก ถึงขนาดจะตัดสินคนเราอื่นเนี่ย หมีไม่รู้เลยว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องวิญญาณยังไง วิญญาณไม่มีสรีระ วิญญาณเป็นพลังงานเหมือนแสงสว่างและวิญญาณไม่ได้เป็นตัวตน แต่นั่นแหละ อ้าง ถ้าวิญญาณพระเจ้าอโศกรับรู้ ก็คงจะส่งเสริมสนับสนุน เป็นแบ็คเป็นขวัญเป็นกำลังใจ เรียกว่าไม่รู้ด้วยกันทั้งคู่เลย แต่อ้างจะปกป้องปกปักพระศาสนา อาตมาไม่ต้องขยายมากไปกว่านี้ ไม่ต้องไปพาดพิงเรื่องพระเครื่อง นะ แต่เนี่ยต้องการสื่อให้ฟังเพียงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณจะทำงานด้านนี้คุณต้องตรงไปตรงมาและอาตมายืนยันเลยว่าจากสำนวนที่หมีกล่าวเนี่ย อันนั้นน่ะยัดข้อหาอันน่าเกลียดใส่อาตมาเพิ่มน้ำหนักคำพูดให้ตัวเองโดยที่บิดเบือนไปในหลักการ พระโพธิสัตว์ไม่เคยยืนยันว่าตัวเองเป็นปุถุชน ไม่มีปรากฏในพระไตรปิฎกถ้าหมีเจอก็ตามคณะปริญญาล้มเหลวในคณะของเขาก็ตามหาเจอส่งมาให้อาตมาเลย ถ้ามีอยู่ที่พระโพธิสัตว์ยืนยันว่าตัวเองเป็นปุถุชน ส่งมาให้อาตมาเลย อาตมาจะแก้คำแก้ความให้ และอาตมาจะเชื่อตามเขาเลย ก็ระดับพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีกระทั่งยังอภิญญาห้าให้เกิดขึ้นโดยไม่ยากไม่ลำบาก และหลายสำนวนก็บอกว่าเข้าถึงที่สุดแห่งอภิญญาจะเป็นปุถุชนได้ยังไง แต่อาตมาบอกแล้วพวกนั้นเนี่ยศึกษาคัมภีร์ตำราตัวเองไม่ได้ใส่ใจปฏิบัตินั้นหนึ่ง สองเชื่อยึดถือในความเชื่อแล้วก็เชื่อเป็นท่อนๆท่อนๆท่อนๆไม่ได้รู้แจ้งรู้จริงอะไรเลย แต่สำคัญว่ารู้ ฉะนั้นถ้าเจอสำนวนว่าโพธิสัตว์เป็นปุถุชนจริงส่งให้อาตมา อาตมาจะขอโทษเลย แต่โดยสัจจะไม่ใช่ฐานะ ที่พระโพธิสัตว์ระดับนั้น ที่หมายสัพพัญญุตญาณแล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะเป็นปุถุชน อันนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาจะขยายเรื่องนั้นซ้ำ แต่ได้มาขยายสืบเนื่องมาจาก อานันทชัยบิดเบือนหาว่าอาตมาเทศเนี่ยไม่เอาพระไตรปิฎก ครั้งก่อนบอกคิดเองเออเองครั้งต่อมาก็ยกมือถือว่าอาตมาเนี่ยเอาจากมือถือมาเทศ จริงอยู่บางครั้งเนี่ยอาตมาเอาจากมือถือแต่สำนวนพุทธวจนะก็ตามหรือหลักฐานก็ตามประจุใส่อันนี้ เราจะได้ไม่ต้องไปปริ้นกระดาษ เอ สี่ มา ให้มันเปลืองหมึกเปลืองกระดาษใส่นี่ก็พอจะอ่านรู้เรื่องแล้วนี่ แต่นั่นแหละพูดได้ไงว่าพยายามใส่ความเท็จให้กับอาตมา เนี่ยแล้วมีหลายคนเขาบอกมาแล้วว่าท่านอย่างเงี้ย จริงๆเขาควรจะถูกแจ้งข้อหามากกว่านะ แล้วก็เคยมีทนายอยู่ชัยภูมิ เขาบอกอาตมาเลยว่าท่านถ้าท่านจะจัดการเนี่ยเขายินดีจะจัดการให้เลย เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยเข้าข่ายหมิ่นประมาทต่อหน้า นี่คนเป็นทนายความเหมือนกัน อยู่ต่างจังหวัด บอกอาตมาอย่างนี้เลย จริงๆพวกนี้ก็ไม่อยากจะขยายเยอะแล้วก็คิดว่าจะจบแล้วกับเรื่องเหล่านี้ มันไม่เป็นประโยชน์ สังคมศาสนามาถกกันไปเถียงกันมาทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลย อาตมาเนี่ยบอกนะสักนิดสักน้อยของจิตที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขาเนี่ยอาตมาไม่มีเลย และอาตมาก็ยืนยันว่าอาตมาไม่ใช่คู่ปรับอะไรของเขา ไม่คิดจะต้องไปเอาเรื่องเอาราวอะไรเขาไม่เลย แต่อาตมาเห็นแล้วว่าเขาทำบาปอาตมาเห็นแล้วว่าเขาไม่เหมาะไม่ควร อาตมาจึงบอก ขอขมาได้คุณขอขมา กรรมคุณจะไม่หนัก ถ้าเลิกบิดเบือนได้เลิกบิดเบือน แม้แต่มหาหมีเนี่ยถึงขนาดอยากจะเอาชนะค้าคานกระทั่งบิดเบือนสำนวนพระไตรปิฎกเงี้ย เฮ้ยคุณเรียนมาถึงปริญญาเจ็ดคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง นะใครมีความรู้จำคำนี้ไป อนะพิสัมพุทโธโพธิสัตโตวะสมโน แล้วลองไปแปลความดูซิว่าจริงอย่างที่มหาหมีพูดไหม มหาหมีบอกว่าเราเป็นโพธิสัตว์แต่เราเป็นปุถุชน ลองไปตรวจดูสิ แต่ได้มาเห็นเลยว่านี่มันไม่เป็นสำนวนที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีคำว่าปุถุชนแม้นิดแม้น้อยอยู่ในตรงนี้ แล้วก็ไปด้อยค่าพระโพธิสัตว์เป็นปุถุชน อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง อันนี้ก็ไม่คิดจะขยายเยอะในเรื่องเหล่านี้ แต่อันนี้ก็บอกแถมไว้ ถ้าไทยนิวยังร่วมหัวจมท้ายไปกับคณะนี้ แล้วคุณอย่าบอกว่าคุณเป็นสื่อ เพราะหลายครั้งเนี่ยใครเขาฟังเขาก็ว่าคุณลำเอียง ใครฟังเขาก็ว่าคุณมีอคติ ใครฟังเขาก็รู้ว่าคุณถือหางข้างไหน ผู้ก็พูดเถอะไทยนิวเนี่ยตัดคลิปอาตมาไปออกช่องของตัวเอง ได้ยอดวิวเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยนะ เรียกว่าหลายหมื่นวิวเลยละเห็นละ แต่เวลาเกริ่นอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ คนมีปัญญาเขาก็รู้แล้วว่าคุณพยายามด้อยค่าอาตมาคุณเอียง แต่แม้นั้นเนี่ย ไม่มีคอมเมนต์ไหนเลยที่ซัดอาตมา ถ้าจะมีก็พูดกันโดยตรงคือมันไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คืออาตมาก็อ่ะ นี่ไทยนิวตัดคลิปไปเนี่ยอาตมาก็ได้มีโอกาสดูบ้าง แต่เราก็ไม่ดูหรอกเพราะเราพูดเองเราก็รู้แล้วเราพูดอะไร แต่เราก็ดูว่าคอมเมนต์เป็นยังไงบ้าง ขนาด ทีมไทยนิวนะ ไตเติ้ลเกริ่นกล่าวเนี่ยน้ำหนักก็เอียงเทไปในทางด้อยค่าอาตมา แต่คอมเมนต์ต่างๆกลับซัดไปที่อนันตชัยอยู่โดยมาก อันนี้ใครอยากรู้ไปอ่านดูได้เลย